ก็สวัสดีนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอีกคลิปหนึ่งนะครับที่เป็น short clip นะครับหนึ่ง match นะครับผม ก็อยากให้เพื่อนๆได้ลองดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เล่นกับ deck ที่เขานิยมกันอยู่ตอนนี้นะฮะอย่าง deck Kashtira นะครับผม ส่วนตัวผมเองยังใช้เป็น Kashtira Tearlaments อยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีบางจุดนะครับผมที่อยากจะเสริมผู้เสริมนะครับผมเข้าไปนะครับ ซึ่ง อาจจะไม่ได้พูดไปในคลิปที่แล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม ในคลิปนี้ก็จะมีการพูดนะครับเพิ่มเติมนะครับ อาจจะมีการ stop บางช่วงนะครับผมให้เพื่อนๆนะครับผมได้ฟังนะครับว่าการ make decision ต่างๆของผมเนี่ย ทำไมผมถึงคิดอย่างนั้นแล้วก็เลือก เล่นแบบนั้นนะครับ ก็อย่างที่เห็นมือแรกของผมนะครับผมจะ เล่นนะครับผมเป็น Tearlaments Kashtira นะครับผมแล้วก็ฝั่งนู้นก็จะมี hand trap สองใบก็คือ Shifter กับ Maxi นะครับผม ซึ่ง ผมก็เลือกที่จะแปะนะครับผมตัวเวท search ของ Kashtira ไปก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับเขาก็ปา Maxx C ทันทีเลยนะครับผม เป็นเหตุผลที่ว่าอีกฝ่ายนะครับผม รู้นะครับว่าพวก Kashtira นั้นไม่ขึ้น chain นะครับเขาเลยเลือกที่จะปา Maxx C ก่อนนะครับแล้วก็ให้ผมโดด Kashtira Unicorn ไปนะครับก็ถ้าทำแบบนี้แล้วผมโดด Kashtira เขาก็จะได้จั่วหนึ่งแน่นอนนะครับผม ก็ ตรงนี้นะครับผมอาจจะสังเกตได้ว่าเขาไม่ได้ปา Shifter เลยนะครับเป็นเพราะว่าผม search ตัว Kashtira ขึ้นมา เขาอาจจะคิดได้ว่า อีกฝ่ายก็เล่น Kashtira เหมือนกันนะครับก็เลยเลือกที่จะไม่ปา Dimension Shifter หรือเปล่านะฮะอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ก็ ครับผมตรงนี้เขาปา Maxx C เสร็จผมก็โดดต่อนะฮะแล้วก็ ผมก็กดนะครับเพื่อที่จะ search เวทนะครับผมขึ้นมาแล้วก็ ตรงนี้ผมเล่นเป็น Tearlaments ต่อเลยนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ผมโม่นะครับ แล้วก็เพื่อเพื่อที่จะเก็บของเล่นๆต่อไปครับผมเลยเลือกที่ยังไม่ฟิวชั่นตอนนี้นะฮะแล้วก็เก็บตัวแดงนะครับเพราะว่าเมื่อกี้สามใบที่โม่ไปโม่ติดกับดักเก็บด้วยนะครับผมก็เลยโม่ตัวแดงไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็เลือกใช้พัดที่จะดูมืออีกฝ่ายนะครับผม พอดูมือเสร็จนะครับเราก็จะได้รู้นะครับว่าข้อได้เปรียบต่างๆเนาะว่าอีกฝ่ายเล่นอะไรบ้างแล้วก็ถ้าเราเห็นใบอะไรที่เป็น keyword เนี่ยเรายัดกับ deck ได้เลยครับตรงนี้ผมก็ยัดกับ deck ไปแล้วเขาก็จั่วเล่นไม่ได้เลยครับเขาก็หมอบไว้เป็น Infi กับ Book of Moon นะครับผม ซึ่ง ผมก็โดดตัว Kashtira Tearlaments มาเนาะตัวนี้เป็น Quick Effect นะครับแล้วก็ผมก็ใช้เป็น chain หนึ่งโม่นะครับแล้วก็ใช้เป็น chain สองนะครับโม่อีกสาม ทั้งหมดก็เป็นหกใบนะฮะก็ พอโม่เสร็จเนี่ย ก็จะติดเป็นพวก Tearlaments นะครับฟิวชั่นนะฮะแล้วก็ผมก็เลือกฟิวชั่นนะเพื่อที่จะเคลียร์บอร์ดอีกฝ่ายสองใบผมก็เลยเลือกเป็นตัวใหญ่นะฮะแล้วก็ฟิวชั่นเป็นตัวห้าดาวเพื่อที่จะใช้ฟิลนะฮะ เตะ อ่าใช้ field ยิงหนึ่งแล้วก็ใช้ตัวใหญ่เตะหนึ่งนะครับเขาเล่นต่อไม่ได้แล้วก็ เข้า turn ของผมก็ตายนะครับเพราะว่า damage มันครบก็สามารถ โอ ที เค ได้เลยนะฮะ ก็ไปที่เกมสองกันเลยนะครับ มาที่เกมสองนะครับผมก็อีกฝ่ายหนึ่ง ขอเริ่มก่อนนะครับแต่ดูแต่ดูแล้วนะครับผมมันเหมือนจะเล่นไม่ได้นะครับผมแต่อันนี้ผมขอบอกก่อนนะว่ามันเป็น replay เนาะมันเลยเห็นมือทั้งสองฝ่ายนะฮะ ก็ อ่าเขาเล่นไม่ได้เลยนะครับมี hand trap สามใบเนาะขึ้นซ้ำมาหน้าหนึ่งนะฮะผม ก็เลยเขาเรียกหมอบนะครับผมแล้วผมก็ซ้ายเป็น Lava Golem มาแต่ไม่ได้ใช้นะเพราะ monster มันไม่ถึงนะฮะ แล้วผมก็ใช้ Set Rotation นะครับผมเพื่อที่จะ search ตัว Tearlaments มาเล่นนะผมก็ normal เล่นนะแต่จังหวะนี้โดน Shifter เลยนะผมเขาปา Shifter เลย ผมเลยเลือกที่จะโม่ตัวเจ็ดดาวเนี้ยออกนอกเกมไปนะฮะ แล้วผมก็เลือกที่จะ คิดต่อไปว่าผมจะเล่นนะเป็นตัวเจ็ดดาวที่อยู่บนมือนะฮะแล้วก็จะ move นะครับ เมรุนะครับที่อยู่บนมือออกนอกเกมนะครับผมแล้วก็จะใช้ปาปิยาสนะฮะ เพื่อที่จะสเปรย์พวกคาจาติล่าใน deck เนี่ย มาเสริม combo นะครับผมเนื่องจากว่าผมเล่น Tearlaments ไม่ได้เลยนะฮะผมโดน Shifter อยู่นะฮะ ก็ขึ้น chain เลยฮะ แล้วก็ใช้ปาปิยาสไป แต่จังหวะนี้ผมใช้ไม่สำเร็จนะฮะผมโดนอุโรระไปก่อนนะฮะ แต่เนื่องจากผลกระทบของเจ้า Shifter นะทำให้เวทผมขึ้นอ่าตัวเนี้ยต้องออกนอกเกมไปนะครับผมก็เลยได้เก็บตัวเจ็ดดาวขึ้นมือนะฮะ จังหวะนี้นะฮะผมก็เลือกที่จะเล่นเป็นเซอุสนะฮะใช้ตัวนี้ตีไปก่อนนะฮะแล้วก็ทับเป็นซุดไปเลยนะฮะ อืม เขาก็เข้า turn ก็ยังจั่วได้เหมือนเดิมอยู่นะฮะแต่ว่าผมแปะ field ไว้ให้เขานะฮะเพราะว่าผมไม่คิดว่าจะโดน Shifter ไงผมกะว่าจะ normal ตัวผู้ชายพันห้าแล้วก็แบบ จะโม่แล้วก็จะจะฟิวชั่นกับ deck แล้วก็ยิง field แต่โดน Shifter ไปก่อนนะอันนี้ก็จะเป็นข้อเสียของ Set Rotation นะฮะพอผมยิงไม่ได้เขาก็จะได้ได้ใช้การ์ดใบนี้ด้วยนะฮะ ก็ดูกันต่อนะฮะ อืมแต่ตรงเนี้ยผมไม่ค่อยไม่เข้าใจนะฮะว่าทำไมเขาถึง normal Light Heart ก่อนนะฮะ จริงๆอ่ะมันควรที่จะเล่น field ก่อนนะฮะ พอเล่น field เพื่อที่จะล่อไอ้เซอุสนะฮะ อาจจะเล่น field เลือกเป็น search อ่าเฟเลียมาขู่ตัวนี้ก็ได้นะแต่ผมไม่เข้าใจฮะว่ามันแบบทำไมถึงเลือก normal ก่อนนะฮะ พอ normal เสร็จเขาก็เอาเวทนะครับออกนอกเกมเพื่อที่จะเก็บตัวผู้ชายอ่ะ อันนี้ก็ยังคงไม่เข้าใจอยู่นะฮะว่าจะทำแบบนั้นทำไมเพราะว่า คือเขาก็มี Light Heart บนมือหนึ่งใบแล้วเนี่ยเก็บมาอีกใบอ่ะมันก็ มันก็โดดโดดได้แค่ครั้งเดียวอ่ะมันมันไม่ควรนะฮะที่จะ เลือกที่จะทำท่านี้เลยนะแล้วเขาก็มาเปิดแปะ field ที่หลังนะซึ่งตรงนี้ผมไม่กลัวแล้วนะเพราะว่า Kashtira ที่เก่งอ่ะมันมันจะต้องโดดตอนสนามว่าง แต่ว่า Ride Hard normal มาแล้วนะฮะทำให้เขาจะโดดต่อไม่ได้ ถ้าจะเล่นนะฮะ ก็จะต้อง search search เป็นเจ้านี่ฮะปาปิยาสเอ้ยไม่ครับต้องต้องต้องมีปาปิยาสบนมือนะฮะถึงจะเล่นต่อได้แต่ถ้าเขากดปาปิยาส ผมก็จะใช้ตัวเนี้ยไอเซวุตเนี่ย กดถอดสองแล้วก็จะล้าง field เลยนะฮะ แต่เขาก็เปิดไป search ตัวนี้มาผมก็ไม่กลัวแล้วนะฮะแต่ว่าถ้าเขาเปิดแต่ search ครั้งแรกตอนที่ยังไม่ normal นะผมก็กลัวอยู่นะฮะ แล้วเขาก็เลือกที่จะโดดนะฮะ Kashtira Scarecrow มา แล้วก็ทำ Big Eye นะฮะผมก็กดเลยครับผมไม่อยากโดนยึดมอนนะฮะ แล้วจังหวะนี้ก็ล้าง field กันไปฮะก็ มันก็เล่นไม่ได้ฮะเพราะว่า คือจริงๆเขาอาจจะล่อแล้วก็โดดยูนิคอร์นมาก็ได้ฮะแต่ว่า คือจริงๆถ้าพูดตรงๆถ้าไม่ดู replay ผมไม่รู้มืออีกฝ่ายหรอกนะฮะแต่ว่า พอทำพอทำท่าเมื่อกี้ไปมันก็เล่นไม่ได้ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะ ก็น้องอาจจะ อาจจะแบบ ง่วงๆมึนๆอยู่หรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ก็เข้า turn นะผมก็ จั่วได้ตัวนี้พอดีนะผมก็ move เล่นไปเลยฮะแม็กซี่มันก็ไม่มีประโยชน์อยู่แล้วผมก็โดดครั้งเดียวแล้วก็ ไปตีตีก็ตายนะ ก็ ครบ โอ ที เค ในจุดนี้พอดีนะฮะ ก็ จบไปแล้วนะฮะสำหรับแมตช์นี้ก็ลองลองลองเล่นให้ดูครับผมหนึ่งแมตช์กับน้องน้องเนมนะครับผมที่เป็น ตัว competitive player ที่เล่นด้วยกันเมื่อก่อนนะฮะ ก็อย่างที่เห็นก็จะมีหลายช็อตนะฮะที่ เราโดน Dimension Shifter นะฮะแต่ว่า deck เรายังคงเล่นได้อยู่นะฮะ หากเป็น ตัว อ่า Tearlaments แบบเพียวๆเลยหรือว่า Tearlaments ที่ไม่ใส่ยูนิคอร์นมาก็อาจจะเล่นได้ยากนิดนึงนะฮะเพราะว่า มัน คือจะว่าไงดีมันมันคงยืนแค่เฟนเรียแล้วก็ผ่านเลยนะแต่ว่า ผมก็ยังใช้ พวกยูนิคอร์นเนี่ยมาต่อเกมได้นะครับผมก็ยังมีเวสเปย์นะครับผมมีท่าเล่นนะครับที่มัน เสริมจุดด้อยของพวก Tearlaments ได้นะเราก็สามารถเล่นเป็น Kashtira ได้เหมือนกันนะ ก็วันนี้ก็ฝาก อันนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะฮะก็ถ้าหากว่ามี short clip หรือว่าได้เล่นกับ competitive player ท่านอื่นนะฮะที่เป็นเพื่อนผมผมก็อาจจะแบบได้เล่นกับพวกเขาหรือว่าเชิญเขามาเล่นด้วยกันนะที่อาจจะมีเป็น guest speaker มาในคลิปถัดๆไปนะครับผม ในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ